สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มณีพาทำแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มใส่บาตรนะคะ วัตถุดิบของเรามีประมาณนี้ค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง พริกโขลก อ่า หน่อไม้ส้มล้างทำความสะอาด ไก่ปีกหดเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย มณีก็จะรวนไก่กับข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง พริกโขลก รวน รวนใส่น้ำปลาร้า รวนไก่เราให้สุกดีนะคะ รวนไก่สุกดีแล้วเราก็จะเติมหน่อไม้ส้มลงไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเราก็จะคั่ว คั่วหน่อไม้ส้มกับไก่ของเรา คั่วให้หอมดีเลยค่ะ คั่วให้สุกดีว่ามันได้ที่ไป เราพอได้ที่แล้วเราก็จะใส่น้ำสะอาด เติมน้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ อ่า คั่วให้สุกดีก่อนก็ค่อยเติมน้ำสะอาดลงไป แล้วก็จะปรุงรสค่ะ วันนี้จะปรุงรส เอ่อ ด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาอีกประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ปรุงรสแล้วเราก็จะค้างหม้อไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ค้างหม้อไว้สักพักหนึ่งแล้ว มณีก็จะเติมใบแมงลักต้นหอมค่ะลงไป ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มของเราหอมค่ะ ค่ะ ไปจัดตักกับข้าวใส่บาตรกันนะคะ อาหารของเราก็จัดเตรียมไว้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe มื้อนี้วันพุธเราไหว้เจ้าที่นำค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปตักบาตรเอาบุญนำกันนะคะสวัสดีค่ะ
มื้อนั้นเลาอั่น มาบ่ไหว
เรา
เดี๋ยวฟางแดงฝากให้ให้เลาอั่นต้มให้
ให้ผู้ใดก่อน
ให้ให้หลวงพ่อองค์นั้นน่ะฟางแดงให้เลาต้ม
อ๋อ อืม
เป็นเลือดนี่
อืม
ไปเอาน้ำมอมมาให้แล้วน่ะที่เราถามหมู่บ้าน
เราบ่ได้นอนเมื่อคืนบ่ลุกเลยมื้อเช้าเสียงจมมันคืนเลยหมามันกัดกัน
ต้ม
กรวดน้ำเด้อแผ่ส่วนบุญกุศล ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พาลัง วัด